ลูกหาเด้อเป็นได
ครับโอ
สูเนาะเป็นได
้ยเขาอีหลีปูบังดูบังดูขนาดตัดนี่นี่ คันแม่นมือนั่นลงฮอด15หางถือทั้งล่างทั้งบน
แม่นถูกต้องเลยเนี่ยผู้ให้มาเนี่ย
ครับ คันแม่นบ่ตัดออกเขาทั้งล่างทั้งบนเลยเลขปูตัดออก
ว่า บ่มีกันกลับเลยว่า บ่กลับเลยว่าได้เลยไหมนั่นนะ
ครับ ไม่ต้องกลับโอ้ยแจ๋วอีหลี
คันผู้ใดอยากปลดหนี้ปลดสินเด้องวดหน้าเด้อ แบบนี้คือเก่าให้เป๊ะๆคือเก่านั่นละ
ให้เป๊ะๆเลย
ให้เป๊ะๆเลย ของภาษาปีนี้ผู้จะให้ตลอดเลยของภาษาเนี่ยให้ตลอด
ครับ
ในโอกาสแล้วนะ
ปูเน้นบนบ่
มัน FC สิได้ลาออกจากงานอีหลีแล้วบ่
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเน้นบนหรือเน้นล่างปูนะแต่ว่าที่แน่ๆนะ ปูได้เวลาแล้วเด้อปูเด้อบอกเขาลาออกงานได้แล้วบัด
ได้เลยได้เลย
มาซื้อแต่เลขรวดบัด
คันจะมีเงินใส่ได้มีอย่างใส่ก็ติดตามไปเรื่อย
ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่บอกออกรถ
FC พวกนี้นะเนี่ย ผู้ถาม FC พวกนี้เลยเด้ออย่างไร
บ่ต้องซื้อ
ปูก็ให้ลูกหลานมูนี่แหละ FC ไปเอา
ครับ
ผู้นะ แต่ยิบพระมีเงินทองเอาพวกนี้เด้อนี่แหละ
ครับ
งวดหน้าเขาจะได้ซิอีกนะติดตามไปเรื่อยรับรอง
ครับ
มีอยู่มากินแน่นอน นี่แหละ เขาจะเอาหวยทุกงวดแหละรับประกันเลย
โอ้
ครับ
ยเนาะ
คันผู้ใดเนี่ย
งวดหน้าคันเขาอีกนี่ปูคันสมมุติว่างวดหน้างวดในเขาอีกปูบ่ได้ย่าง เดี๋ยวนี้รถก็บ่มีขี่แล้ววันนี้พญานาคก็สิได้สร้างหอระฆังปูก็สิได้สร้างมาซอยเฮ็ดซอยสร้างในเด้อปูเด้อ
นี่เราว่าจะมาสั่งนี่แหละให้สั่งให้มันซอยญาติโยมคันผู้ใดถึกแล้วพากันทำบุญนี่เด้อคุณได้ซอยเฮานี่แหละ
ครับ ครับ
กูก็มีสูตรนี่ในว่า
ครับ
ต้องซื้อแต่เนิ่นๆต้องไปเจ้ามือมัน หัวปีลาย
ครับ
งวดที่แล้วก็ให้ อันนั้นก็เขางวดที่แล้วเขาคือเก่างวดที่แล้ว ให้26 36มันเขา46งวดนี้ก็เต็มเต็มเนี่ยเราเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยเต็มเต็ม
ครับ ครับแล้วบัดนี้ปู่สิปล่อยมื้อใดล่ะอันเลขอันนี้
เดี๋ยว เร็วๆนี่ละ
แปลว่าสิได้มื้อนี้อยู่ตัวซั่นนี่คันเปลี่ยนจังซี่
แมน
นั่น ได้การแล้วบัดนี้ได้การแล้วปู่
เออคือสิมี
FC คอมเมนต์มาหูยักว่าจังไดบ่หนูสิไปลาออกงานเลยดิเดี๋ยวนี้ว่าซั่น FC คอมเมนต์มา
ได้บ่เป็นหยัง ได้เลย
หนูก็ถึกน้ำเพิ่นอยู่ว่าซั่นหนูถึกน้ำปูอยู่ว่าซั่นหนูคันไปเปลี่ยนจังซี่นี่หนูไปลาออกงานเลยเนาะ FC อันเนาะแอดว่าซั่น
เราจะเป็นลูกศิษย์ปู่รวยแน่นอน
ครับผม
แน่นอนเลย เริ่มป่วยแล้วปล่อยของแล้วเนี่ยปล่อยแล้ว
ครับ
ของภาษาจะปล่อยทุกปี
ครับแล้ววันนี้เรียกนางเฮาสิไปนั่งงานใดวันนี้ปู่
วันอังคารวันอังคารเด้อวันอังคารวันกลางๆใกล้ๆผมรู้จักอาทิตย์นึง
โอ้เลขนางเนาะที่แน่ๆนี่ความหมายเฮาเอาเลข ไอ้นี่สักก่อน
นี่ก็
เฮาเอาเลขสูตรไปสักก่อนเนาะ โอ้ ยจะแม่นผมดีใจน้ำปูผมก็ลุกกั้นจิวกั้นแลอยู่มื้อนี้ก็ได้โอ้ยตั้งซื้อให้ปูล่องหนนี่บ่สิได้ล่องหนไปทางไหนอีกบ่เนาะเลขบ่ถูกบาดนี้ว่าซั่นดอกคือบอกเขาลางานออกคักแต่เนาะบาดนี้ว่าซั่น
เนี่ย นี่เขา ขนาดเลขวิ่งบอกเขาวิ่ง3อย่างเดียวนี่เขา3ใช่ไหม
อืม
เลขวิ่ง3อย่างเดียววิ่ง
โอ้ให้เลขวิ่งพร้อมบ่ปู
เลขวิ่ง 3
มันต้องกระบอกหมู่นั่น
เนี่ย ให้วิ่ง 3
โอ้มื้อนั้นบอกเลขวิ่งนำนี่เนาะปูเนาะ
วิ่ง 3วิ่ง3 วิ่ง 3วิ่ง 3วิ่ง
แม่น วิ่งสามเด้อว่าซั่น
โอ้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 
3 วิ่ง 3วิ่ง3มันก็เขาที่ 3 เลยฮะ
โอ้ลืมข้าว
อีหลี
ลืมเลย
ว่าแต่ว่าวงกลมให้3หามมันออกแล้วบอกออก3 4 2 2 4 เนี่ย
มันออก 3 4 2
เนี่ย2 4 3 2 4เนี่ยเนี่ย
324
เพื่อที่จับเลข3มาใส่เลข2นี่ซะมันก็สิถือ3ตัวปู
เนี่ย แต่ปูก็ อ๋อเลข2ตั้งต่อเลข2ตั้งต่อตั้งต่อตั้งไป ฮอด2 6ไปตัดออกซื้อแล้ว
คันเป็นจังซี่ก็เขียนรถได้บ่เดี๋ยวนี้ปูคืออยากเขียนแห้งแต่ตัวเลขเดี๋ยวนี้
ได้มือยังเขียนอยู่เขียนได้คือเก่า
เขียนรถที่เดี๋ยวนี้อยากได้แล้วที่15หางเดี๋ยวนี้
ว่า อันเนี้ยให้ผสมกันได้อยู่เอาผสมกันเขียนให้เป็น แนวทาง
เดี๋ยวมื้อนี้ปูสิปล่อย15หางก่อนถึงสิปล่อยลักษณะใดก่อนปู
ไว้ลักษณะเป็นเลขแบบล็อกไว้
โอ้แล้ว
ล็อก
โอ้ยังบ่ปล่อย15หาง
แม่นแล้วเอาปากกาเบิ้งที่เห็นได้เบิ้งที่
เอาปากกามาเอาปากกามา
ยังมือหนึ่งมายังมือมา
ประกาศ
ยังบอก
เอาบ่ได้15หางก็เอาอันนี้ไปสักวันก็ยังไข่
มา
พอได้เป็นไอ้น้ำจิ้มสักวันเดี๋ยวก็ค่อยไปหา อันนั่น ค่อยไปหาวัตถุดิบ
มาโดนเบิ้ง
เอาปูเอาเนาะนี่เด้อปูเด้อ นะเขียนใส่พี่ปูอันนั้นมันเอาไว้จะเป็น
มัน
DNA ซะนี่
3 2 4เนาะ
ครับเลขออก3 2 4เดี๋ยวรอจะครู่เด้อพี่น้องครับ
3 2 2ตัวยัง
สองตัวเลขออก
2 6 2 6
26
26ปู
2 6
ครับ
7
ครับ
8 9 0
เดี๋ยวรอจากครูครับพี่น้องครับ
1 2 3 4 5หูแล้ว หูแล้วมาอย่างหูแล้ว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 
ฮู้ว่าสิป้อให้ตัวใดเหรอที่
หูแล้วหูแล้วแต่
ฮู้เลขตัวสิออกงวดสิมาฮู้แล้วบ่ปู
หูแล้ว
ปัดโธ
เดี๋ยวนี้หูแล้ว
มาคักแท้บัดนี้
หูแล้ว หูแล้วในนี่หูแล้ว มาอยู่ในตัวข้างล่างนี่หมูนี่เลยเนี่ย กวดเลย มาจังสี่กันนู่นแล้วกันสี่กันนี่ หูแล้วหูแล้ว
ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดแล้ว
นี่หูแล้ว
เอาเขียนแม่ปูเขียนแม่15หางเอาที่หลังมื้อนี้ปล่อยจังหน่อยจังวัน
นี่แหละ แต่ว่าที่มันจะมางวดต่อไปเริ่ม ตัวสูงที่สุด คือตัวนี้
อื
วิ่งได้เลยเก่า
ม โอ้เอาตัววิ่งบ่มื้อนี่ปูให้วิ่งเก้าบ่
โอ้ยเนี่ยตัววิ่ง เอาวิ่งไปก่อน
โอ้เอาวิ่งไปก่อน15หาง ขอเรียบเรียงดีๆก่อนนะปูเนาะมันสิบ่ได้พลาด
แน่น
นะเอาเลขวิ่งเอาเขียนเลขวิ่งปูให้วิ่งเก้ากัน
เก่าก่อน
เนาะ เอา
เก่าก่อนแต่มีแน่นอนนี่มีแน่นอนเลยนี่มัน มีเรื่องนั่นเรื่องหวย ไม่จับ ปูได้เลยไม่รู้จับตัวเลยพวก
เอา
แต่พวกคนหนึ่งให้วิ่งสามมันยังเข้ามาสามเลยเนาะ
แม่น
โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเลขวิ่งปูกันแน่นอนนี่บ่แมันธรรมดาแจ๋วคักอยู่
ผู้ให้วิ่งสามมาหัน
เลขวิ่งก็ได้
อันนี้เขาวิ่งเขาได้เป็นแสนวิ่งอยู่เอาลึกวิ่งสามอย่างเดียว
อื ม
เขาวิ่งเข้าไป300,000ตัวเดียววิ่ง300,000 สาม
ตัวเดียววิ่ง300,000
เรียก300,000
ปาดที่ทั่ว
ในหัวปากได้วิ่ง
อื ม
ปวดร่วงตัวไหนปวดร่วงอ๋อเองชอบเล่นวิ่งก็วิ่งไปเลยวิ่งสามอย่างเดียววันนี้
อืม
ผมจะวิ่งสัก2-3 แสนนะ ได้เลย
อืม โอ้ย
บอก ให้เก่งมาหลายวันวิ่งออกไปคนอื่นว่า
ให้ได้เฮ็ดได้สร้างในปู่เอ้ยเบิ่งดูบอกเลขเขาเจ้าถือก จักว่าจักกี่งวดรถก็บ่มีขี่ ไปหันมานี่ก็ได้ย่างโทรศัพท์กับโทรศัพท์ห่างๆนี่ผู้ถือกับว่า ส่งมาเนี่ยโทรศัพท์พอใส่ได้เนี่ยส่งมาท่านปูเนี่ยก็ใครผู้ถือหมายถึงว่าผู้ถือแต่งวดก็หลังๆไปพุ่นนาเนาะปูเนาะคือปูบ่ได้ปล่อยผมก็มาปล่อยเขาพรรษาบ่
ปล่อยก่อนเขาไม่ งวดที่แล้วมันว่าออกตัวนี้นี่เบิ้งออกมาปูเห็นเบิ้งมาเบิ้งมาปากกามา
ครับครับ
วันด้วยทีมันเข้ามาวังหนึ่งที่ปูให้ไว้มันออกอย่างวังหนึ่งนะ
ครับ
อย่าง เลขอย่างวังหนึ่งที่ออกไปเลยออกอย่าง
วันนี้บ่
วงงวดที่แล้ว
วันที่แล้วอีหยัง
โอ้ยผมจื้อบ่ได้แล้วคันเลย
สาม
91กับอีหยัง
แล้ว
ออก246 กับ 91
สองโอ้2 4 6 2 4
อืม ครับ
6
กับ 91
91
7 8 9 0
ครับ
1 2
อืม อืม อืม
เยอะเนี่ย
โอ้ นะ
เนี่ยมันได้เข้ามาเนี่ยพอให้เขาวิ่งสามตัวเดียวเนี่ย
อืม
วิ่งสามมันเข้าสาม
มันเป็น
เข้าสามกับสาม
หลักร้อย
ครับ
แล้วคนก็2 4เนี่ยเข้า
อื ม
นี่2 4 2 4 2 4 3 2 4เนี่ยมันเข้าสามตัวเลย
ครับ อื
เรียกปูเนี่ยนี่ง่ายๆ
ม โอ้ยเสียดายเนาะปูเนาะ
นี่มันได้นี่
วันนี้ลงให้มันเบิดนะปูทั้ง15ตัวนะ
มันแบบนี้หวยเลยนี่ปู นี่ การ
อืม
เหล็ก นี่เอง
ครับครับ
แต่เราต้องมีสมาธิเราเป็นนั่งได้เห็นด้วยนะถึงจะไปนั่งว่า มันสะดุดตาตัวไหนเราเอาตัวนั้นมาแล้วก็เอาไว้ใต้หมอนด้วยมันเป็นยังไง
ครับ ครับ
มันตรงกันไหม แต่ปู่ก็มาเห็นรถเองด้วย บอกคันนี้แน่นอนบอกก็ 1,000,000% จริงๆอ่ะ
อืมโอ้ ครับ ครับ
นั่นเห็นไหม
อ่า
นั่นน่ะ นั่น
โอเค
นั่น
เรียบร้อยบัดนี้ครับมื้อนี้ก็แปลว่าได้แต่เลขวิ่งจากปู่ไปเดี๋ยว ส่วนเลข15หางนี่เดี๋ยวมื้อใดพ่อสิบอกมื้อใดบ่ปู่
ได้เร็วนี่แหละแน่นอน
ไว้ๆนี่เนาะเดี๋ยวจังไดปู่โทรหา
นี่
ผมเด้อ
ได้เลยโอเค
กับนั่งเฮาสิไปนั่งมื้อใดผมก็สิได้ไปรับปู่มานั่งมาหยังนั่นนะ
ได้ไปซื้อผลไม้ตัวปู
สิได้ไปเฮาได้ใส่ผลไม้รากไม้บ่ปู่
ใส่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 
ใส่หายางปูว่า
ใส่หาอย่างหมากอีหยังแหน่จังไดต้องมีหมากอีหยังมีเป็นเคล็ดเป็นหยังบ่
ก็มี บักนัดนะบักนัดมันหลายตาบักนัด
อืม
ค่ะ
ไอ้ที่ว่า บักข้าวอะไรเนี่ยข้าวก็มีตาบักนัดก็มีตา
บักนัดบักพร้าว
โอ้บักพร้าว
กล้วย นี่ยังอีกก็ปูหมดน่ะ
ให้มันครบหาอย่างก็พอ ทบหาอย่าง
แต่ว่าขาดบ่ได้คือกล้วยบักพร้าวบักนัด
แม่น
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีน้ำแดงให้เขา
ครับมีน้ำแดงนำ
แล้วก็มียาสูบอย่างว่ามักสูบยา
โอ้ยาสูบใบยาสูบ้นี่เป็นย
โอ
ที่เพิ่นมัก
าม้วนใบตองหรือม้วนบุหรี่
ที่เพิ่นมักไปตองนี่
ขันบักเบงจังซี่บ่
อ๋อใบตอง
ขันบักเบงนำบ่ปู่
คู่หนึ่ง
อืม
เพราะถ้ามันเข่า
เขาจะเขา
ขันดอกเบง
ถ้ามันเข่ากับพวกนี้นะ
หยังก่อที่เพิ่น
มันเข่ากันเป๊ะ
อ่
ว่า
เลยแมนเลย
าบายสีบาย
แต่
เออใบสี
สี
สิถ้ามันบ่เข่ามันต้องเข่าแล้วกู1,000,000% เดี๋ยวนี้เราไม่มีการว่าขาดทุน
อื ม คันบ่เขาเลขนั่งเขานี่ทันที
ทันที่
โอ
ก็แบบนี้ที่ว่ามันบ่เข่า53มันเข่ามาแค่3ตัวมันเข่าเลยล็อกปูเขาเต็กเตะเป้งเลยวันนี้
้ ครับ
มันเข่าทั้ง3ตัวนะปูเพิ่มเป็น3ตัวนะที่ปู
ค่ะ วันนี้เหลืออีก5
อืม
งวดนึงนี่ไป
ฮะ
วันนี้เหลืออีก5 งวดนึงนี่เขาพรรษา
หางวดกับพ่อแห้งแล้วรวยแล้ว
แอน
ค่ะเพราะว่างวดนี้มันเข้าแล้ว
FC รวยแล้ว อืมได้เฮ็ดได้สร้างหางวดนี่ได้เฮ็ดได้สร้างพญานาคแล้วหอระฆังแล้ว
เห็นที่ปู เห็นว่ามันเข่าทุกโตเลยทุกโตเลยคือปูเขาไปหมดเลยเต็มเลยหมดเลยแต่
ครับ
ค่ะ
พอต้องเขาแน่นอนอีก
อืมบัดนี้คือได้ยินว่าปู่รักษาอีหยังแหน่ก็ปู่แนวปู่รักษา
อันนี้เขาต้องเขา รักษาไอ้พวกนี้ไอ้พวกที่ว่า พวกไอ้นี่หูไอ้อันนี้มานะพวกเจ็บปวดสบายเนี่ยหลายอย่าง
เจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบงสบาย
แม่นไอ้ที่ว่า
คือว่าผีเข้าผีหยังเสื่องซึมหมู่นี่แม่นได้เบิด
แม่นเขาว่าไปหาหมอผู้สาเหตุนะแม่นรถหมอรักษาภาษาแม่นรถ
อืม
ค่ะ
อื
แล้วนี่ก็นี่เขาเป็น
ม
มะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งที่ผิวหนัง
อืมโอ้ปู่รักษามะเร็งพร้อม
อยู่มะเร็งที่ว่าผิวหนัง
ค่ะมะเร็งผิวหนัง
กับมะเร็งมดลูก
มะเร็งคือ มดลูกเต้านม
อันนี้ก็เต้านมนี่แหละ
แล้วก็
อันนี้มันกินภายนอก
ผิวหนังตามมะเร็ง
นั่นแหละ
มะเร็งกระเพาะ
มะเร็งตับบ่เศร้าบ่ค่ะปู่
อาหาร
ฮะ
มะเร็งตับบ่เศร้าบ่
บ่เคยเสาแต่ว่ามะเร็งเขาเพาะมันเสาเปลี่ยนก็เจ้าของเสาเลยโอ้โห
โอ
อ๋อ
้
กระเพาะมัน
โอ้มียาเป็นยาสมุนไพรบ่ปู่
สมุนไพรแล้วกับอย่างหนึ่งก็มีอันนั้นคือ ไอ้ ใช่ สมุนไพรนะก็อันนั้นเอิ้นมัน เอามาแปะฝามีคาถาเรียกมา
อ๋อเพิ่นเขามีสูตร
โอ้เพิ่นมีเทคนิคเอาจังซี่ปู่บ่เปิดเผยเทคนิคดอกคันผู้ใดเป็นคันอยากช่วงอยากเศร้าก็มาหาปู่มาปรึกษากันได้
เนี่ย ได้โอเค
อยู่นี่เนาะ
ได้เลย
บ่ว่าสิ อาบน้ำมกน้ำมนต์นี่ปู่ก็ อาบให้อยู่ดีเนาะเพราะว่า FC ถามมาดูอยู่ดีว่าหาวัดดีๆให้หนูไปอาบน้ำมนต์หน่อยรู้สึกไม่สบายตัวว่าซั่นว่า
ได้โยม ได้เลยได้เลย
เนาะ เอาจังซี่สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ที่สิฟ้าวไปล่าออกงานก่อนบาดนี้
ได้เลยได้
ฟ้าวไปล่าออกงานสิทาซื้อแต่เลขอย่างเดียวที่บัดเนาะเอาขอบคุณปู่หลายๆครับผมขอบคุณครับ
ได้เลย โอเค โชคดีโชคดีมีความสุข ร่ำรวยกันนะวันนี้ก่อนโอเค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 
สา ธุ